สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูวิลาสินีอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาการลบกันนะคะ
โจทย์ปัญหาการลบ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับเรื่องของโจทย์ปัญหาการลบ ในครั้งที่แล้วเราได้ฝึกเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการลบกันไปแล้ว ในครั้งนี้เราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบกันดูบ้างนะครับน้องๆ แต่ก่อนอื่นเราลองไปทบทวนหลักการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะครับ วิเคราะห์สิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามเพื่อตัดสินใจเลือกวิธีหาคำตอบ คือหลักในการแก้โจทย์ปัญหาที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ดังเช่นตัวอย่างโจทย์ปัญหาต่อไปนี้ หนังสือเล่มหนึ่งมี แปดสิบเก้า หน้า อ่านไปแล้ว หกสิบห้า หน้า จะอ่านอีกกี่หน้าจึงจะจบเล่ม สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือจำนวนหน้าของหนังสือเล่มนี้ที่มี แปดสิบเก้า หน้า และจำนวนหน้าของหนังสือที่อ่านไปแล้ว หกสิบห้า หน้า และสิ่งที่โจทย์ถามเราก็คือจำนวนหนังสือที่ต้องอ่านเพื่อให้เราอ่านหนังสือได้หมดเล่มครับ เมื่อเรานำสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามมาวิเคราะห์เพื่อหาวิธีหาคำตอบ ก็จะได้จำนวนหน้าที่จะต้องอ่านเพิ่ม เท่ากับจำนวนหน้าทั้งหมด ลบด้วยจำนวนหน้าที่อ่านไปแล้ว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ แปดสิบเก้า ลบด้วย หกสิบห้า เท่ากับเท่าไร จากนั้นก็มาแสดงวิธีทำครับ หนังสือเล่มหนึ่งมี แปดสิบเก้า หน้า อ่านไปแล้ว หกสิบห้า หน้า แปดสิบเก้า ลบด้วย หกสิบห้า เก้า หน่วย ลบด้วย ห้า หน่วย เท่ากับ สี่ หน่วย ใส่ สี่ ในหลักหน่วย แปดสิบ ลบด้วย หกสิบ เท่ากับ สอง สิบ ใส่ สอง ในหลักสิบ ดังนั้นจะต้องอ่านหนังสืออีก ยี่สิบสี่ หน้าจึงจะจบเล่ม น้องๆจำกันได้แล้วใช่ไหมครับว่าการแก้โจทย์ปัญหานั้นมีหลักการยังไง คราวนี้เราลองมาสร้างโจทย์ปัญหากันเองบ้างนะครับอย่าลืมว่าโจทย์ปัญหาที่สมบูรณ์จะต้องประกอบด้วยสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามที่สอดคล้องกันนะครับ น้องๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานะคะ ที่นี่มีสินค้ามากมายให้น้องๆได้เลือกซื้อกันค่ะ และที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราแห่งนี้ มีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเวลา น้องๆลองมาฝึกสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพเหตุการณ์ในซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้กันดูนะคะ แม่คะแม่ นมที่บ้านหมดแล้วนะคะ
อืม นั่นน่ะสิ แม่เกือบลืมไปเลยจ้ะ พลอยไปหยิบให้แม่หน่อยสิจ๊ะ
ได้ค่ะ
จากสถานการณ์นี้เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ครับ มีนมอยู่ยี่สิบห้ากล่อง หยิบออกไปห้ากล่อง เหลือนมอยู่กี่กล่อง โดยเรากำหนดสิ่งที่โจทย์บอกคือจำนวนกล่องนมที่มีอยู่บนชั้นวางสินค้าและจำนวนกล่องนมที่ถูกหยิบออกไปครับ ส่วนคำถามที่เรากำหนดก็คือจำนวนกล่องนมที่เหลืออยู่นั่นเองครับ วิธีการหาคำตอบของเราในข้อนี้ก็คือจำนวนกล่องนมที่เหลืออยู่เท่ากับจำนวนกล่องนมที่มีอยู่เดิมลบด้วยจำนวนกล่องนมที่ถูกหยิบออกไปนั่นเองครับ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบห้า ลบด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่ และหาคำตอบได้คือ กล่องนมจำนวนยี่สิบห้ากล่องหยิบออกไปห้ากล่อง ยี่สิบห้า ลบด้วยห้าเริ่มลบตัวเลขจากหลักหน่วยห้าหน่วยลบด้วยห้าหน่วยเท่ากับศูนย์หน่วยใส่ศูนย์ในหลักหน่วยจากนั้นก็มาลบตัวเลขในหลักสิบ สองสิบลบด้วยศูนย์สิบ เท่ากับสองสิบใส่สองในหลักสิบ ดังนั้นจำนวนกล่องนมที่เหลืออยู่บนชั้นคือยี่สิบนั่นเองครับ
มีกล่องนมยี่สิบห้ากล่อง หยิบออกไปห้ากล่อง เหลือกล่องนมอยู่ยี่สิบกล่องค่ะ
เราลองไปสร้างโจทย์ปัญหากันอีกสักข้อดีกว่าครับน้องๆ
ราคาของทั้งหมดแปดสิบสามบาทค่ะ
นี่จ้า แปดสิบห้าบาท
จากสถานการณ์ข้างต้นนี้ เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้คือ ราคาสินค้า แปดสิบสาม บาท จ่ายเงินไป แปดสิบห้า บาท จะได้รับเงินทอนกี่บาท เรากำหนดสิ่งที่โจทย์บอกคือจำนวนเงินที่จ่ายไป และราคาสินค้าทั้งหมด และให้หาจำนวนเงินทอน ซึ่งวิธีการหาคำตอบก็คือจำนวนเงินทอนเท่ากับจำนวนเงินที่จ่ายไป ลบจำนวนเงินที่เป็นราคาสินค้า โดยประโยคสัญลักษณ์ก็คือ แปดสิบห้า ลบด้วย แปดสิบสาม เท่ากับเท่าไหร่
และเมื่อเรามาหาคำตอบก็จะได้ จ่ายเงินไป แปดสิบห้า บาท ราคาสินค้าทั้งหมด แปดสิบสาม บาท แปดสิบห้า ลบด้วย แปดสิบสาม จะได้ ห้า หน่วย ลบด้วย สาม หน่วย เท่ากับ สอง หน่วย ใส่ สอง ในหลักหน่วย แปดสิบ ลบ แปดสิบ เท่ากับ ศูนย์ สิบ ใส่ ศูนย์ ในหลักสิบ คำตอบคือ ศูนย์ สอง มีค่าเท่ากับ สอง จ้า ดังนั้นจะได้รับเงินทอน สอง บาท
นี่ค่ะ เงินทอนสองบาท
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เห็นตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหากันหรือยังเอ่ย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆจะได้ไปทดลองสร้างโจทย์ปัญหากันด้วยตัวเองแล้วครับ ไปกันเลย
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากรูปภาพต่อไปนี้กันนะคะ มาดูกันสิว่าใครจะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้มากกว่ากัน ตัวอย่างเช่น เต่าและแมงกระพรุนมีจำนวนรวมกันเจ็ดตัว เป็นแมงกระพรุนห้าตัว เป็นเต่าจำนวนกี่ตัว เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าไม่ยากเลย พร้อมแล้ว เราไปสร้างโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ตอนนี้เราก็สร้างโจทย์ปัญหาการลบกันได้แล้วนะครับ ลองนำสถานการณ์รอบๆตัวที่น้องๆได้พบเห็น มาสร้างเป็นโจทย์ปัญหากันดูนะครับ วันนี้เวลาหมด หมดเวลาของพี่เครื่องหมายลบแล้วครับ สวัสดีครับ